ก็พอดีเราก็เจอปัญหานะครับ ว่าจักรยานไฟฟ้ามันหมุนกลับหลังนะฮะ เนี่ยเราดูที่ล้อนะครับ เราเห็นว่ามันหมุนกลับหลัง ซึ่งถ้าที่ถูกจริงๆอ่ะมันจะต้องหมุนให้รถเดินหน้านะครับ แต่ว่าตอนนี้มันหมุนกลับหลังอยู่ เนี่ยล้อมันหมุนกลับหลัง เพราะว่าเราไปยุ่งเกี่ยวกับสายไฟ สายไฟ สายไฟของรถนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องทำการแก้ไขนะฮะ แล้วว่าผมก็จะทำการแก้ไข ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ว่าถ่ายคนเดียวนะครับทำให้มันไม่ค่อยชัด นะครับ โดยเราจะต้องทำการถอดนะฮะ ถอดสกรูที่ใต้เบาะนี้ออกก่อนนะครับ สกรูที่ใต้เบาะตรงนี้นะครับ นี่ฮะ จะมีสองตัวนะครับ แล้วก็ทำการตบเบาะนี่ไปด้านหน้านะครับ ตบเบาะไปด้านหน้าเพื่อที่จะเปิดด้านหลังก่อน แล้วก็ถึงจะยกด้านหน้าขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็จะมาเจอกล่องไฟ กล่องไฟที่อยู่ตรงนี้นะครับ สายที่มันจะเป็นสายกลับมอเตอร์ก็คือสายนี้นะฮะ เนี่ยครับ เราจะต้องทำการเสียบสายนี้นะครับ สายสีขาวๆเนี่ยนะครับ ซึ่งผมจะทำการเสียบสายสีขาวๆเนี่ยเพื่อกลับมอเตอร์นะครับ จะเสียบสายสีขาวนี้นะครับ เพื่อทำการกลับมอเตอร์ นะครับ แค่นี้ฮะ แค่นี้รถก็หมุนถูกทางแล้วครับ เนี่ยครับ ตอนนี้รถรถล้อหมุนถูกทางแล้วฮะ ดูนะครับ เมื่อกี้หมุนถอยหลัง ตอนนี้หมุนไปหน้าเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้พร้อมที่จะไปใช้งานแล้วนะครับ สายที่ทำการกลับมอเตอร์ นะครับ ก็คือสายนี้นะครับ ถ้าภาพไม่ชัดขออภัยด้วย สายสีขาวสองเส้นนี้นะครับ แตะกันหนึ่งครั้งนะครับ แล้วล้อจะหมุนนะฮะ เราก็ถอดออกนะครับ มีแค่นี้เองครับ